สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction ที่เธอหนุ่มๆ JO1 กับเพลง Speed of Light ซึ่งเป็นอีกเพลงหนึ่งในซิงเกิลอัลบั้มครั้งที่ สาม ของหนุ่ม JO1 คอนเซ็ปต์อัลบั้มนี้ก็คือ Challenger เป็นการก้าวสู่โลกใบใหม่ของหนุ่ม JO1 ซึ่งครั้งนี้ช่องก็ได้ปล่อยเป็นเวอร์ชัน Performance Video ซึ่งเรามาดูดีกว่าว่าความเร็วแสงของหนุ่ม JO1 จะเร็วขนาดไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดู Performance Video ของเพลง Speed of Light กันดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ โอ้ เปิดมาก็เท่แล้วอ่ะ ระยะดี โอ้ ซึ่งเพลงนี้เราเคยฟังเป็นเวอร์ชัน audio แล้วจะบอกว่าแค่ตอนฟังเวอร์ชัน audio อ่ะก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมีความมันแล้วอ่ะคือฟังแล้วอยากเห็นเวอร์ชัน stage หรือเวอร์ชันแบบ dance หรือว่าเป็นยังไง โอ้ ทาคุมิดีมาก หล่อมาก ลายเต้นคือแน่นมากคือท่าเต้นแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากอ่ะ ฮิโกะดี โอ้ยดีมาก คือละสายตาไม่ได้เลยอ่ะ ท่าเต้นดูดีมาก ชิองหล่อมาก นี่ขนาดแบบภาพยังเห็นแสงไม่ชัดแต่รู้สึกว่าทุกคนคือหล่อมากอ่ะ แต่แสงแอบแสบตาเบาๆ ทำนี้ดีมากเท่ ชอบแบบเวอร์ชันแบบเปิดไฟมากกว่าสีแดงแล้วเห็นความเท่ของคนแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ แต่คือแบบเท่มาก พี่โชคือดี จุนกิก็ดี อืม โอ้ เท่อะดีมาก ที่ฉันเต้นท่าอะไรไม่รู้แต่รู้สึกว่าเท่มาก ดีมากดีมาก หล่อมากอ่ะดีมาก โชว์โชยาเพลงนี้คือเท่ไปเลยอ่ะ แต่โชยาก็ยังน่ารักอยู่ดีอ่ะ ท่าเต้นหนักแน่นมากดีมาก มามีคือดีมามีคือดี ดีงาม แล้วก็จบแล้วกับเพลง Speed of Light Version Performance Video บอกเลยว่าเธอลายเต้นเท่มากยกมือให้ว่าเท่มากเธอคือแบบเต้นกันแบบเป๊ะแบบสุบๆๆแบบโอ้หล่อมากหล่อเท่มากไม่รู้จะชมอะไรคือแบบ เธอก้าวใจมากใจฉันเต้นแบบตึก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 แบบตึกตักมากเลยเธอคือดีงามเพิ่งมาตามหนุ่มๆก็จริงแต่ก็หลงหนุ่มๆหนักมากเช่นกันเธอเพราะฉะนั้นก็ฝากซิงเกิลอัลบั้มครั้งที่สามหนุ่มๆ JO1 กับอัลบั้ม Challenger ด้วยบอกเลยว่าในอัลบั้มเนี้ยมีเพลงหลากหลายมากณตอนนี้ที่สุดเพลงที่โดนใจเราก็คือ Born to be Wild เพลง Speed of Light แล้วก็เพลง Design สามเพลงนี้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพราะมากๆอยากจะแนะนำเพลงที่บอกข้างต้นคือเป็นสามเพลงที่รู้สึกว่าเออโดนใจเรามากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครอยากจะแนะนำเพลงอื่นๆในอัลบั้มบอกว่าเอ้ยพี่เพลงนี้ก็เพราะหรือเพลงนั้นก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้ว่าหนูชอบเพลงไหนของอัลบั้มนี้อะไรอย่างเงี้ยที่จะตามอ่านทุกคนแน่นอนเธอแล้วก็ถ้าอัลบั้มมาถึงไหนก็จะเปิดให้คนดูแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามช่องเราแล้วคลิปหน้าจะ reaction ลงไหนในจะเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ